กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight อีกเช่นเคยนะครับผม นี่ อันนี้เราจะมาเล่น The College นะฮะ ใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ไหนลองดูก่อนแป๊บนึง College นะ โอเค ฆาตกรเขากดพร้อมที่จะฆ่าเราได้ทุกเมื่อเลยนะ เราก็สู้ดิ พร้อมไปเลยสิ จะไปกลัวอะไร โอ้โห ดู ชุด ของ S V c o t t y ชุดตัวตลก เอ้ย เหมือนไพ่ป๊อกเกอร์นะ ใช่ไหม อันนี้จากคลิปที่ผ่านๆมานี่ เราเล่นแบบปั่นไฟแบบ รัวๆ แล้วช่วยเพื่อนแบบรัวๆ แบบจูก็ไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ โอเคเขาพร้อมแล้วนะ เราพร้อมแล้ว ไม่หรอก เราพร้อมที่จะโดนเชือดแล้วล่ะ <laughs> เราพร้อมที่จะโดนเชือดแล้ว ทีนี้ก็ รอเลย รอแป๊บนึงนะ ความมันจะเริ่มจากนี้ โอเค โอเคแล้วนะ โอเค มันจะโอเคหลายรอบทำไม โอเคละครับผม เราอยู่ในด่านอะไรเอ่ย เฮ้ย สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน ย่อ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 เขากดยังไงอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นะ เลข2มานี่ มานี่ โอเค เราหาเลย เราหาเครื่องก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ลืมชื่อ ลืมชื่ออ่ะ โดนอุ้มไหม อุ้ม เราต่อแน่นอนเลยเนี่ย เราต่อแน่นอนเลย เราต่อแน่นอนเลย เราต่อแน่นอนเลยเนี่ย โอเคเพื่อน เขาไปไกลแล้วนะ ยัง โอเคเพื่อนช่วยเลย ช่วยเลย ช่วยเลย นี่ด่านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ด่านเอเลี่ยนปะ น่าจะด่านเอเลี่ยนแหละ โอ้โห เขาวิ่งไล่แบบ โอ้โห เรา จุก โอ้โห โอ้โห เราลนอ่ะเมื่อกี้ โอ้โหเรา ลนจัดเลยเมื่อกี้ อันนี้เขาเรียกตัวอะไรนะลืมละ ไม่ได้ดูเลยอ่ะ โอ้โห โอ้เกิน เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อน โอเค โอเคเพื่อนโอเค thank you เพื่อนไปนู่นไปนู่นไปนู่นมันมา เอ้ยทำไมมันโดนทีเดียวล้มอ่ะ ทำไมโดนทีเดียวล้มอ่ะ โอ้เราหินตัวเองก่อนเลยนะ โอเคนะ เราหินตัวเองก่อนเลย โอ้โหแล้วเพื่อนโดนแขวน โอ้เรา ทำงานกันเป็นทีมยังไงเนี่ย เอาไงดีเรา มันด่านของ Resident Evil เปล่าอันเนี้ย ใช่ปะ เฮ้ย เพื่อนก็โดนทีเดียวเกิน เราจะไปช่วยละ เราช่วยเพื่อนละ อ๋อเพื่อนช่วยละ เราปั่น ฮีนตัวเอง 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 โอเคฮีนตัวเองแบบเร็วๆ เฮ้ย เขาถูกเป็นเป้าหมาย ไอตัวนี้ไม่รู้นะว่ามีความสามารถอะไรบ้าง โอ้โหเพื่อน โอเค โอเคละ โอ้โห โอ้โหสาม เราต้องไปช่วยนะ เราอย่ากลัว เราอย่ากลัว มาแล้วนะ เฮ้ย โอเคเพื่อนแป๊บนึง โอ้โหมันมา มันมามันมา มันมา เฮ้ยเราโดนเลงแล้ว เราโดนเลง เราโดนเลง โอ้โห เร็วมาก เร็วเร็วมากโอ้โหนัดเดียวร่วงเลย มันเล็ง มันน่าจะเล็งอ่ะ น่าจะเหมือน อึบอึบอึบ อึบ อึบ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  อึบ ไม่รอด ไม่รอด ตานี้ไม่รอดแน่ โอ้โห ตาย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฮึบ โอเคเพื่อนมาโอเคเพื่อนแจมแจมแมวแจมแมวไป ไปเลย เฮ้ยคนเขาย่องเบามากเลยนะ ฆาตกรตัวเนี้ย มันจะเล่นเราไหมอ่ะ มันจะเล่นเราไหมอ่ะ จะเล่นเราไหมอ่ะ เราต้องกันไว้ก่อนอ่ะ โอ้โห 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 เราจะทำไงดีวะเนี่ย เราทำไงดีวะ เฮ้ย ไม่ได้การแล้วนะเนี่ย ทำยังไงวะเนี่ย โอ้โห เพื่อนเดวิดคิง โอเค เรา เตรียมตัวเลยนะ เตรียมตัวไปเลย ใช่ น่าจะด่าน Resident Evil แหละ โอเคเพื่อน มาแล้ว อะไรวะเนี่ย มันมาจากทางไหนอะทางนี้ปะ ทางโอ้มา มาเลย มาเลย มา มา มันจะเล็งหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห มันใช้อะไรอะ ทีเดียวร่วง โอ้โห ไม่รอด ไม่รอดเลย ตายอย่างเงี้ยจบเกมเร็ว โอ้โห สุดยอด โดนไปได้ไงอ่ะ ใช่ตัว The Legion ปะ ใช่ปะ โอเคเพื่อน นายคงไม่รอดสินะ นายคงไม่รอดโอเค เราจะเกมที่2เลยนะ โอ้โห ไม่รอดเลยตอน โอเคเราเล่นอีกเกมนะ ไม่รอด คือแบบ อะไรจะโหดปานนั้นน่ะเราเล่นกากเองหรือเปล่า น่าจะกากด้วยแหละนะ คือแบบ สุดจัดเลย คือแบบตามเมื่อกี้เราแบบกะไม่ให้เขาเล็งแล้วนะ คือแบบเราพยายามหลบไม่ให้เขาเล็ง ผมต้องไปศึกษา ให้เยอะๆแล้วล่ะ ว่าแต่ละตัวเขาใช้อะไรกันบ้าง อันนี้เราก็มีตัวน้อยด้วยดิเราก็ไม่รู้ว่ามีเป็นแบบไหน โอเค โอเค เรากดพร้อมไปเลยนะเราพร้อม ที่จะปั่นไฟเมื่อกี้แบบเกมเร็วเกิน เกมเร็วแบบจัดๆเลยอะ เราจูไม่เก่งแล้วแหละ อันนี้ฆาตกรเขาไม่กดนะ โอเคฆาตกรกดสิ กดสิ กดสิกดสิกดสิ ไม่กดนะ ไหนอะ เข้าน้ำอยู่หรือเปล่า น่าจะเข้าน้ำอยู่แหละ โอเค เข้าน้ำอยู่แหละ ฆาตกรนี่อาจจะ easy ก็ได้นะ แบบ easy อ่ะ โอเคเขากดแล้วนะแบบเตรียมพร้อมที่จะฆ่าเราได้ทุกเมื่อ เราก็พร้อมที่จะปะทะนะ เราจะแบบ ปะทะอะไร แบบ ขอให้ด่านดีๆเมื่อกี้ เราไม่ชินกับด่านด้วยแหละว่าจะควรไปทางไหนอะ เราต้องจดจำด่านนะ เราไม่เน้นเก่งเราเน้นกากนะ <laughs> โอเค เราก็มาดูกันเลย ตาที่สอง ยกที่สองนะฮะ โอเคละครับเราอยู่ ด่านแรงโน้มถ่วงอะไรสักอย่างนี่แหละด่านของใครก็ไม่รู้นะ โอเคเราขึ้นไปปั่นบนบ้านก่อนเลยอย่างแรก โอเคเราเดินแบบ ย่องนะ ย่องไม่เขารู้ เราเจอฆาตกรตัวอะไรเราก็ยังไม่รู้นะ ไม่ใช่ว่าเจอตัวเดิมนะ โอเคเราปั่นเลย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนโดนแล้ว คงไม่ easy หรอกเกมเนี้ย โอ้โหเรียบร้อยเลยเพื่อน ตรงนั้น เราคงไม่ easy แน่นอน เราจะตั้งใจปั่นก่อน ตั้งใจ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เสียงมันคุ้นๆหูอะ เราจะปั่นแบบไม่นี่เลยนะ เพื่อนรอแป๊บ นึงนะ จะมาเปล่า จะมาเปล่า มาไหม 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 เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน เพื่อน เฮ้ย เดี๋ยว โอเคเขาไปช่วยกันละ โอเคเครื่องนี้จะเสร็จแล้วเพื่อน จะเสร็จแล้ว เฮ้ยปั่นใกล้ๆกันมันจะคุมโซนกันได้หรือเปล่าอ่ะ มันจะคุมโซนได้นะ โอ้โหรถไป ไอ้นี่เลย โอ้โหเรียบร้อยเลยเพื่อน เราเจอตัวอะไรอ่ะ โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง เราดูก่อนดูใกล้ๆก่อน เราเจอตัวอะไรอ่ะอ๋อตัวตลกนะ คือรู้ความสามารถของไอ้ตัวนี้อยู่ คือแบบมัน ปาขวดแล้วจะช้าลงนะ ไปเลยเพื่อน วิ่งหนีวิ่งหนี ไป วิ่งหนี วิ่งหนี ลีออน ลีออนเอาไงเราอะเอาไงเราอะปั่นไฟก่อนเลย ปั่นไฟก่อนเลยเราอะ โอเค เขาตามแต่คนเดิมนะ เขาตามแต่คนเดิม ปั่นไฟก่อนเลยเราอะ โอ้โห ล่วงเลยเพื่อน มันทำให้วิ่งช้าลงนะ โอ้โห เพื่อน แป๊บเดียวตาย เกมเร็วเกิน เกมเร็วเกิน เกมเร็วจะจัด จะมาไหม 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 จะมาไหมเราจะปั่นไม่พลาดเลยนะ เฮ้ย โดนอะไรอะ ลีออนไอ้นี่หรือเปล่าเออลีออนไปล่าให้ล่อให้ โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องเพื่อน มา นี่ โอเคเราหิน มันมาแล้ว มันมาแล้ว หนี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  หนีหนี หนีหนีหนี โอเคโอเค เราก็มึนนะ โอเคมันตามเรา มันตามเรามันตามเรา มันตามเรา โอเค มันตามเรานะเฮ้ย มันมาเร็วเกิน โอเคมันตามเรานะ ตามเรามันตามเรา มันตามเรา เฮ้ยไม่ตามวะ ตามเราไหม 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 มันอยู่ข้างล่างนะ นั่นไง มันอยู่ตรงนั้น โอเค มันอยู่ข้างล่างนะ มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง เออสปินเราพร้อมแล้ว เราก็พันตัวเองก่อน เพื่อนเราตายไปหนึ่ง โอ้โหเพื่อนเราล้ม ผมมีตะขอข้างบนด้วยนะ แมวตื่น แมวตื่นเลย มันจะมาแขวนไหนอะ โอเคเราเห็นแล้ว เราเห็นโอเคเราหาย มันเฝ้านะ เฮ้ย นายอย่าเฝ้าดิ ไม่ถึงอะดิ ไม่ถึงอะดิ มา come on baby come on come on baby มันจะยืนจ้องหน้ากันอยู่อย่างนี้ไง ฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ลีออนไปช่วยเลยลีออน เออ โอเค หนีได้แล้ว หนีได้แล้วหนีได้แล้ว โอเคเราก็ลงไปบ้างนะ ลีออนมานี่ลีออน ลีออนมานี่ โอเคลีออน โอเค เราจะรักษานาย โอเคเพื่อนจุกให้แล้วนะ โอ้โห โอเค ไปเลยเพื่อน ไปช่วยเลย เดี๋ยวจะปั่นเอง เฮ้ย เขาตายแล้วนะ <laughs> เป็นการเนียนที่ สุดโต่งมาแล้ว ใจเรานิ่งอะนะ ใจเรานิ่งเราต้องนิ่งเอาไว้ โอ้โหไปหาลีออนละ เดินไปหาลีออนละลีออนล่อไว้ ลีออนล่อไว้ เดี๋ยวปั่นเอง ลีออนล่อไว้ นายต้องทำได้ลีออน นายต้องเก่งนายต้องจูเก่ง นายต้องทำได้ โดนไล่ล่าแล้ว เข้าไปในบ้านแล้ว โอเค เราจะปั่นไม่พลาดเลยนะ โอเค เอาเลยลีออน เราจะไปดูเครื่องปั่นไฟเครื่องอื่นนะ เครื่องนี้เสร็จอะ เอาเลยลีออน นายอยู่ข้างบนใช่ไหม มันล่านายเปล่าอ่ะ โอเคเราจะปั่นไม่พลาดเลยนะ อึ๊บ เสร็จไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มันทำให้เดินช้านะ มันทำให้เดินช้า ลีออน นายคงจะรอดสินะ นายคงจะรอดสินะลีออน เหลือเราสองคนแล้วลีออน มันมานู่นแล้ว มันมานู่นแล้วมันมานู่นมันดูสิ โอเคลีออน มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย โอเคมันมา มันมา โอเคเราจะล่อมันเอง มันมานะ นายไปลุยเลยลีออน มันอยู่ไหนอะ เฮ้ย ลีออนนายอย่าล้มนะ เหลือเครื่องเดียวเองโอ้โหลีออน ไม่นะ ไม่ เฮ้ย เราจะทำได้ไหมอ่ะ โอเค การรักษาของเรา มานะ มานะมานะ มานะ มันอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอยู่นี่ปะ อยู่นี่ปะ รอหนึ่งเรือน มันจะมาไหมอะ เฮ้ย ลีออน ขอโทษ หาหลุมเลย หาหลุมเลยเรา หาหลุมเลย หาหลุมเลยเราอะ อ้าวโอ้โหนี่เป็นความโชคดีของพี่นะน้อง เฮ้ยเอาไปชำระล้างนี่ก่อน ความโชคดีโอ้โหอะไรประมาณนี้ โอ้โห โชคดีจัด โอเคเราเอาแต้มก่อนนะ ไปละจ้า ลาก่อย เอ้ยเราก็หนีรอดออกมาได้อะนะ สุดยอดไปเลยอะ โอเคสำหรับเกมนี้ก็ easy นะฮะ ถึงแม้จะ แบบไม่ได้เก็บGG ไปเลย โอ้โห คือแบบถึงเกมนี้เราจะไม่ได้แบบ เก่งกล้าขาแข็งอะไรมากนักเราก็รอดอะนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าชอบ คลิปที่ผมทำก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอาจจะพูดไม่เก่งหน่อยก็อาจจะติดขัดอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าให้ปรับปรุงตรงไหนก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย